ครับก็สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับที่ได้ผ่านเข้ามายังสวนภูตะวันฟาร์มนะครับเป็นสวนกล้วยด่างชนิดต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น กล้วยด่างฟอริด้านะครับลายแบบนี้นะครับแดงอินโดนะครับแล้วก็อีกชนิดหนึ่งที่กำลังเข้ามาใหม่ เป็นกล้วยโนโนะครับโนโนะเป็นกล้วยสีชมพูนะครับ ทางสวนนะครับก็จะ มีแนวความรู้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการผสมดินนะครับการแยกหน่อต่างๆยังไงถ้าอยากอยากรู้เพิ่มเติมนะครับเข้าไปยังกลุ่มนะครับกลุ่ม Facebook นะครับกล้วยโนโนะนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับด้านล่างครับโอ้ สวัสดีคนรักกล้วยด่างทุกท่านเหมือนกับเช่นเคยนะครับที่นี่คือสวน กล้วยด่างภูตะวันฟาร์มนะครับ อยู่ที่จังหวัดสกลนครอำเภอสองดาวตำบลท่าศิลาครับวันนี้จะพาไปดูเทคนิควิธีการในการปลูกกล้วยว่า เราจะปลูกยังไงเพื่อให้หน่อมันขึ้นเยอะ ทางสวนได้ทดสอบนะครับว่า ปลูกแบบไหนอะไรยังไงแล้วเอามา มาทดลองดูกันว่าผลที่มันเกิดขึ้นมันเป็นยังไงวันนี้จะมาเฉลยพาท่านผู้ชมไปดูว่า เราปลูกยังไง มันค่อยจะหน่อเยอะ หรือบางคนปลูกผิดประเภทหน่อฉันไม่มาหน่อผมไม่เห็นเลยเราไปดูกันวันนี้นะครับตามผมมาครับ อ่ะ ให้ท่านผู้ชมดูก่อนนะครับ ต้นนี้ กับต้นนี้ปลูกวันเดียวกันนะครับ หน่อขนาดเท่ากันแต่ว่าต้นนี้ปลูกลึกลงไป อ่าประมาณหนึ่งคืบครับ ประมาณหนึ่งคืบนะครับ ดูหน่อครับ หน่อเขา ยังไม่โผล่ขึ้นมาเลยนะครับ อ่าหน่อยังไม่โผล่ขึ้นมา จากการสังเกตนะครับเดี๋ยวเราไป ไปวัดกันว่ามันเกิดเป็นเพราะอะไรทั้งที่ต้นนี้ปลูกพร้อมกันมาต้นที่สองครับมามาครับ ต้นที่สอง จากปลูกคืบหนึ่งนะครับเหลือห้านิ้วครับ เหลือห้านิ้วระหว่าง ชั้นดินนะครับลงไป ลึกประมาณห้านิ้ว อ่า หน่อมาแล้วครับเห็นไหมครับ หน่อมาสองหน่อครับ หน่อมาฟอริด้านะครับลาย อ่าภาษาลาวเขาเรียกว่าลายทำไทยนะครับลายทำไทย ลายทำไทย อ่า นี่คือต้นที่สองเราปลูกครึ่งนะครับครึ่งฝ่ามือ มาดูต้นที่สาม อ่ามาดูต้นที่สามครับ ตามผมมาครับ ต้นที่สามนะครับ ต้นที่สามนี้นะครับผมไม่ได้ปลูก ลงไปเลยครับก็คือสมมติว่าดินอยู่ระดับนี้เราเอากล้วยตั้ง อ่าเอากล้วยตั้งไว้เลยครับแล้วก็เอาดินมากบมากบมากบ อ่ามาดูครับมาดูว่าตั้งจริงไหม อ่าเห็นไหมครับนี่คือตุ่ม ตุ่มต้นกล้วยนะครับ นี่คือตุ่ม ตรงนี้คือรากเห็นไหมครับมันตั้งอยู่บนดินนะครับเห็นไหมมันตั้งอยู่ไม่ได้ฝังลงไปนะครับ แล้วสิ่งที่ตามมาดูสังเกตหน่อครับหนึ่งหน่อครับหนึ่งหน่อสองหน่อครับ สองหน่อมาดูอีกครับมาด้านข้างครับ สองหน่อ อ่าคอยเปิดดูนะครับตุ่มสามหน่อครับอ่าหน่อขึ้นมาอีกแล้วสี่หน่อครับ มาดูอีกครับใกล้ๆครับเล็กๆมาอีกแล้วครับ เห็นไหมครับนี่คือหน่อ เล็กๆอ่าเดี๋ยวเอาดูก่อน เขี่ยออกก่อนอ่าโอเค นี่ครับนี่คือหน่อ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้ามาดูอีกครับ ด้านนี้นะครับ อ่า นี่คือหน่อที่หก อ่าหน่อหน่อที่หกนะครับ สรุปได้ว่า สวนภูตะวันฟาร์มนะครับสรุปได้ว่าการปลูกกล้วยนะครับการปลูกกล้วย อ่ามามาทางนี้ครับ อ่าสรุปได้ว่านะครับ ทางฟาร์มเราสวนเราเนี่ยสรุปได้ว่าการปลูกกล้วย ถ้าเราปลูกลึกหน่อจะไม่มา ถ้าเราปลูกตื้นขึ้นมาก็มาพอประมาณแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งไว้ปั๊บ หน่อมันจะมาครับ จากทฤษฎีผมคิดว่า ถ้าเราตั้งหน่อไว้ปั๊บตั้งตั้งต้นไว้ แล้วหน่อมันมาเพราะอะไรเพราะว่ากล้วยนี่ ลมจะพัด เซไปเซมานะครับ ถ้าเขาไม่มีหน่อที่จะป้องกันไว้ปักหลักเขาไว้เขาจะล้มครับเป็นธรรมชาติของการเอาตัวรอด เป็นพื้นฐานนะครับเขาก็เลยต้องออกหน่อมาเพื่อค้ำยันตัวเองออกหน่อมาค้ำยันไว้สิ่งที่ได้คือชาวเกษตรกรทำกล้วยพวกนี้ฟลอริดาขายหน่อแน่นอนครับ เราก็จะได้หน่อเยอะเมื่อหน่อเยอะ อ่าเราก็จะมีมูลค่าเพิ่มมากขึ้นมีเงินเข้ามาจากสองเป็นหก ต้นนี้ สรุปได้ว่า ปลูกตั้งดินได้หกหน่อ ดีที่สุดครับ นี่คือคลิปที่ให้ท่านผู้ชมนะครับ ได้เห็นความแตกต่างระหว่างการปลูกกล้วยต่างๆไม่ว่าเป็นกล้วยชนิดไหน เราลองปลูกแบบนี้ลองดูครับ สวนภูตะวันฟาร์มแนะนำครับยังไง ท่านผู้ชมนะครับสนใจอยาก ศึกษาความรู้เพิ่มเติมจะมีกลุ่มนะครับกลุ่มกล้วยโนโนะอยู่ด้านล่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อยู่ตรงนี้คลิกเข้าไปครับ อ่าไปศึกษาหาความรู้ต่างๆไว้ได้ ขอบคุณมากและสวัสดีครับบ๊ายบาย